สหวิทยาลัยเชียงราย 52 เทียนสิทธิ์รัตนเจริญกายวี่ 53 ชัยชนะ พึ่งเนตร อภิชาติมวยไทยยิม 54 จักรพงศ์บัวยิ้ม ช้างยิมโคราช 55 นาบุญมงคล เขาแม็กฟิตเนส 56 เอกรัตน์ศรีโสภา เวกเตอร์ฟิตเนส 57 ชัยวุฒิสืบศักดิ์ชมรมการและฟิตเนส จังหวัดภูเก็ต รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 75 กิโลกรัม นักกีฬาทั้งหมด 12 ท่าน ชุดแรก 6 ท่านเดินออกไปเลยครับ 44 เดินนำเลยครับ 45 47 49 50 และ 51 เราจะหานักกีฬาที่ดีที่สุดเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในเย็นวันนี้นะครับ สำหรับกองเชียร์นะครับ ระวัง ไปเกี่ยวเสื้อผ้านะครับ ทางห้างจะทำความเสียหายได้อย่าไปเดินชิดด้านเสื้อผ้าของห้างนะครับ ขอความร่วมมือเลยนะครับสำหรับกองเชียร์ผู้ชมนะครับ นักกีฬาพร้อมกลับหลังหัน กลับหลังหัน ลำดับต่อไปจะเป็นการโพส7ท่าบังคับท่าแรกความสมบูรณ์กล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่ด้านหน้า front double bicep up พอครับท่าต่อไปความกว้างของปีกหนุนหลังด้านหน้า front spread flex พอครับ นักกีฬาหันข้าง ความหนาของอกด้านข้าง side chest flex พอครับ กลับหลังหัน กล้ามเนื้อแขนหลังและไหล่ด้านหลัง back double bicep up พอครับท่าต่อไปเป็นความกว้างของแผ่นหลัง back spread flex พอครับนักกีฬาหันข้างอีกครั้งหนึ่งกล้ามเนื้อหลังแขนด้านข้าง side tricep flex พอครับกล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขา abdominal and thigh up พอครับนักกีฬา พอครับนักกีฬาขวาหันนะครับแล้วกลับไปยืนที่จุดเดิมครับชุดต่อไปเดินออกมาเลยครับ52 53 54 55 56และ57นักกีฬากลับหลังหัน กลับหลังหัน ครับต่อไปเป็นการโพส7ท่านะครับท่าแรกความสมบูรณ์กล้ามเนื้อแขนและไหล่ด้านหน้า front double bicep up พอครับท่าต่อไปความกว้างของปีกหลังด้านหน้า front spread flex พอครับนักกีฬาหันข้าง ความหนาของอกด้านข้าง side chest flex พอครับ กลับหลังหัน กล้ามเนื้อแขนหลังและไหล่ด้านหลัง back double bicep up พอครับถ้าต่อไปความกว้างของแผ่นหลัง back lat spread flex พอครับ นักกีฬาหันข้างอีกครั้งหนึ่งกล้ามเนื้อหลังแขนด้านข้าง side tricep flex พอครับ พอครับนักกีฬากล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขา abdominal and thigh up พอครับ ครับนักกีฬาขวาหันนะครับแล้วกลับไปยืนที่จุดเดิมลำดับต่อไปจะเป็นการเรียกเปรียบเทียบหรือเรียก compare จากกรรมการผู้ตัดสิน จะหานักกีฬาที่ดีที่สุดเพียง 5 ท่านนะครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
ขอใบเปรียบเทียบครับ
ในเย็นวันนี้ครับ ผู้ตัดสินที่ 4 เรียกนักกีฬาหมายเลข 49 ครับเดินออกไปเลยครับ 49 ด้านนู้นครับไปด้านนู้นเลยครับ 51 54 55 56 นักกีฬาพร้อมกลับหลังหัน กลับหลังหัน แล้วต่อไปเป็นการโพส7ท่าครับท่าแรก front double bicep up พอครับท่าต่อไปความกว้างของปีกหลังด้านหน้า front spread flex พอครับนักกีฬาหันข้างความหนาของอกด้านข้าง side chest flex พอครับกลับหลังหัน back double bicep up พอครับถ้าต่อไปเป็นความกว้างของแผ่นหลัง back lat spread flex พอครับนักกีฬาหันข้างอีกครั้งหนึ่งกล้ามเนื้อหลังแขนด้านข้าง side bicep flex พอครับ สุดท้ายกล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขา abdominal and thigh up พอครับนักกีฬาต่อไปเป็นการเลือกเปรียบเทียบจากผู้ตัดสินที่ 5 นักกีฬาหมายเลข 54 กลับเข้าที่ครับ 51 ขยับมาด้านนี้ 49 อยู่ที่เดิม 50 เดินเข้าไปเลยครับ 50 นักกีฬา กลับหลังหัน กลับหลังหัน ครับต่อไปเป็นการโพส7ท่านะครับท่าแรก Front double bicep up พอครับท่าต่อไปความกว้างของปีกหลังด้านหน้า Front spread flex พอครับนักกีฬาหันข้าง ความหนาของอกด้านข้าง side chest flex พอครับกลับหลังหันครับ Back double bicep up พอครับ แล้วต่อไปความกว้างของแผ่นหลัง back lat spread flex พอครับนักกีฬาหันข้างอีกครั้งหนึ่งครับ กล้ามเนื้อหลังแขนด้านข้าง side bicep flex พอครับ กล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขา abdominal and thigh up พอครับนักกีฬาต่อไปเป็นการเรียกเปลี่ยนที่จากผู้ตัดสินที่1นะครับนักกีฬาหมายเลข50กลับเข้าที่55กลับเข้าที่ครับ51ขยับไปด้านนู้นครับ54 56ขยับไปครับ57นักกีฬาพร้อม กลับหลัง นักกีฬา กลับหลังหัน กลับหลังหัน ครับต่อไปจะเป็นงานโพส7ท่าบังคับท่าแรก front double bicep up พอครับ ท่าต่อไปความกว้างของปีกหลังด้านหน้า front spread flex พอครับ นักกีฬาหันข้างความหนาของอกด้านข้าง side chest flex พอครับ กลับหลังหัน back double bicep up พอครับท่าต่อไปเป็นความกว้างของแผ่นหลัง back spread flex พอครับ นักกีฬาหันข้างคว้างเป็นกล้ามเนื้อหลังแขนด้านข้าง side tricep flex พอครับ กล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขา abdominal and thigh up พอครับนักกีฬาแถวหลังขยับขึ้นมาเลยครับมายืนแถวเดียวกันเลยครับ นักกีฬาขอบคุณคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติเสียงปรบมือให้กับนักกีฬานะครับขวาหันครับนักกีฬา